สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอา FC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับ ก็มาพบกับผมอีกแล้ว Jungle Boy นะครับ วันนี้ก็เข้าป่าหาใบกะพ้อนะครับพี่ๆ FC นะ ฝนเนี่ยก็ตกแล้วนะครับ ผมเนี่ยกำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ ซึ่งผมเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับผม ใบกะพ้อผมเนี่ยผมแบกกลับมาไม่ไหวนะ แบกกลับมาได้แค่ครึ่งเดียวนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้เอาคอบ่านะครับ ใส่สะพายมาด้วยนะ ผมเอาขึ้นบ่านะครับ แบกกลับมาเนี่ยค่อนข้างที่จะปวดบ่ามากๆนะครับนะ มันเมื่อยนะครับทุกคน แล้วก็ผมเนี่ยต้องแบกกระเป๋าผมด้วยนะ ซึ่งผมก็ทิ้งไว้ข้างบนนู่นนะครับ วันนี้ก็ขึ้นไปตัดใบกะพ้อนะครับ ติดชายแดนนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านของเราเลยนะพี่ FC ก็ไปค่อนข้างที่จะไกลนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 4 โมงกว่าๆแล้วนะครับผม คือฝนก็ตกอะพี่ๆ FC ผมก็ไม่รู้ว่าจะกลับไปถึงบ้านหรือเปล่านะครับ วันนี้นะ แต่ว่าผมเนี่ยต้องเร่งฝีเท้านะครับ รีบกลับไปให้ถึงที่สุดนะครับ ถ้าไม่ถึงบ้านก็คงจะต้องพักระหว่างทางนะพี่ FC นะครับ คิดว่าถ้ากลับไม่ถึงบ้านเนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ยผมจะกลับไปให้ถึงห้างของอายุงนะครับ ห้างที่ทำไว้บนต้นมะเดื่อนะพี่ FC นะ จุดบริเวณตรงนี้นะครับ ก็มีใบกะพ้อแหละพี่ FC แต่ว่า ใบกระเพาะเนี่ยมันก็ยังเล็กอยู่นะครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ใบมันแค่นี้พี่ FC เราก็ยังไม่สามารถที่จะเอาไปใช้นะครับนำไปใช้ได้นะ ก็ต้องรอให้มันโตนะครับผม อีกอย่างเนี่ยมันปกคลุมไปด้วยต้นไม้ไงมันไม่โดนแดดนะครับมันก็เลย เหมือนมันจะไม่ค่อยโตนะพี่ FC โอ้ตอนนี้ฝนตกเปียกไปหมดเลยนะครับ ก็สาเหตุที่ผมเนี่ยเข้ามาหาใบกระเพาะนะครับผมเนี่ยจะกลับไปมุงหลังคาที่พักของผมนะครับที่ผมเนี่ยกลับไปต่อเติมนะ PFC เพราะว่ามันมีอีก มุมหนึ่งนะครับนะมีหลังคาอีกด้านหนึ่งที่ผมเนี่ยยังไม่ได้มุงหลังคานะครับถ้าเก็บไว้นานๆไม้ฟากก็อาจจะผุพังนะครับทุกคนเสียดายนะครับนะกว่าจะได้กระต๊อบแต่ละหลังมันก็ ใช้เวลาในการสร้างนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบเดินทางกลับบ้านก่อนดีกว่า PFC ครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้กลับมาถึงยังห้างของอายุงแล้วนะครับผม ฝนเนี่ยยังตกไม่หยุดเลยนะครับ ผมเองก็เปียกไปหมดแล้ว PFC เดี๋ยวเราเนี่ยขึ้นไป พักหลบฝนด้านบนห้างกันก่อนดีกว่านะครับซึ่ง คราวที่แล้วนะครับที่ผมมาเนี่ยผมก็ได้ซ่อมแซมบันไดนะครับนะใช้ตอกเนี่ย มัดเพิ่มนะครับมันก็น่าจะแข็งแรงนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะครับผม โอ้ ถึงแม้ผมเนี่ยจะมาซ่อมแซมนะครับแต่ก็ ไม่น่าไว้ใจสักเท่าไหร่เลยครับทุกคน โอ้โห กระเป๋าเราหนักด้วยแหละ โอเคครับตอนนี้ก็ ขึ้นมาถึงบนห้างแล้วนะครับพี่ FC อุ้ย โอ้ โอ้ เหนื่อยมากๆเลยนะครับนี่อุตส่าห์ รีบกลับมานะครับทุกคน ยังเปียกขนาดนี้เลยนะ โอ้นี่ผมขึ้นมาบนห้างนี่ มีเทียนด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าใครเอามาทิ้งไว้นะน่าจะเอามาจุดนะครับผม เอามาจุดแบบว่าให้ความสว่างหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับหรือว่าเอามาทำพิธีอะไรหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะ แต่ตอนนี้ผมรู้แค่ว่าผมเนี่ยมีที่พักที่นอนแล้วนะครับที่ปลอดภัยด้วยนะ เปียกหมดเลยนะครับข้าวก็ยังไม่ได้กินเลยทุกคน นะครับเดี๋ยวต้องหุงข้าวกินสักหน่อยนะครับกินข้าวตั้งแต่10 โมงประมาณ10 โมงนะครับตอนนี้ก็4 โมงกว่าแล้วนะ PFC หิวก็หิวนะครับ อันนี้ก็เป็นตอกของผมเองนะอันนี้ตอกผมเองผมมาทิ้งไว้ตรงนี้ตั้งนานแล้วตั้งแต่ผมเนี่ยมาคราวที่แล้วนะครับ PFC ตอกนี้ไม่รู้ว่ายังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะ PFC ครับ มันก็เริ่มแห้งนะมันผุไงมันโดนน้ำโดนแดดนะครับ ต้องลองเอาไปแช่น้ำดูเผื่อใช้ได้อยู่ เดี๋ยวพักก่อนสักแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะก่อไฟนะครับเพราะว่าผมเนี่ย เปียกแล้วก็ชื้นไปทั้งตัวนะครับ PFC นะ อาจจะไม่เปียกมากเลยแต่ว่ามันชื้นๆเนี่ยแต่ถ้าชื้นแบบนี้นานๆมันก็ไม่ดีไงทุกคนนะ ข้างบนห้างนี่ไม่มีฟืนเลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะต้องลงไปหาฟืนอีกนะครับ ไม่งั้นก็คงจะก่อไฟไม่ได้ครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมหิวมากเลยนะ ผมจะกินขนมนะครับรองท้องไปก่อนนะ ผมรู้สึกว่ายังมีขนมอยู่ห่อหนึ่งนะครับ ขนมปังครับทุกคน กินรองท้องไปก่อนนะ แก้หิวไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยก่อไฟ หุงข้าวทำกับข้าวดีกว่านะครับทุกคน ตอนนี้ก็มีฝนตกลงมาเรื่อยๆนะครับแต่ก็เบาลงมากแล้วนะ PFC นะ ตอนนี้ไฟก็เริ่มติดดีแล้วนะครับพี่ FC นะ คือฟืนที่ผมได้มานะครับค่อนข้างที่จะเปียกชื้นนะพี่ FC ผมก็เลยผ่าแบบนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเวลาก่อไฟเนี่ยมันจะได้ติดง่ายๆนะครับ เพราะว่า ข้างนอกนะครับพี่ FC คือมันเปียกมันชื้นนะ ซึ่งข้างในก็เปียกเหมือนกัน แต่ว่ามันก็น้อยกว่านะครับ เวลาโดนไฟเนี่ยมันก็จะแห้งไวกว่านะครับ แล้วก็ติดไฟง่ายกว่านะ นี่ครับ แล้วก็พยายามมาอังไว้ข้างๆแบบนี้ครับ ครับทุกคนก็ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะครับผม อยากจะบอกว่าผมเนี่ยหิวจนผมเนี่ยไม่หิวแล้วนะ PFC นะคือหิว หนักจริงๆนะครับผม ตอนนี้ไม่รู้สึกถึงหิวแล้วแหละนะ ท้องมันน่าจะชาไปแล้วนะครับผม นี่ครับวันนี้ก็ได้กับข้าวมา2อย่างนะครับอันนี้ก็เป็นต้มบวบนะครับทุกคน นะแล้วก็อันนี้ไส้กรอกทอดนะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยนะ PFC มาเดี๋ยวเราเนี่ยทานข้าวกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้บรรยากาศก็ใกล้มืดแล้วนะครับผม6 โมงกว่าๆแล้วครับพี่ FC นะเสียงจักจั่นก็เริ่มร้องดังเรื่อยๆนะครับผม ส่วนฝนนี่หยุดตกไปแล้วนะครับ มารอบนี้นะครับหลังคาของอายุงเนี่ยน่าจะมีการมา ปรับปรุงแก้ไขนะครับเพราะว่า ตรงกลางเนี่ยเขาก็ได้มาใส่ใบกระเพาะเพิ่มนะ PFC นะทำให้การพักของผมในวันนี้นะครับไม่เปียกฝนเลยนะปกติเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยมันก็จะมีน้ำนะครับหยดลงมานะ PFC นะ โอเคครับมาเดี๋ยวเราเนี่ยทานข้าวกันดีกว่านะครับผม กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะ PFC แล้วก็ผมเนี่ยได้ผูกเปลแล้วนะ จะนอนพักผ่อนสักหน่อยนะครับ คืนนี้ก็คงจะต้องนอนที่นี่นะครับ เพราะว่าเดินทางกลับเนี่ยคงจะไม่ถึงบ้านนะครับ น่าจะมืดก่อนนะ ผมว่านอนพักที่นี่น่าจะโอเคกว่านะครับ PFC นะ บางทีอาจจะ เกิดภัยอันตรายข้างทางระหว่างทางได้นะครับนะ ผมคิดว่าการนอนที่นี่เนี่ยน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ พี่ FC นะครับ <coughs> บรรยากาศก็เย็นลงเรื่อยๆนะครับผม <coughs> เดี๋ยวผมจะนอนพักผ่อนสักหน่อยนะครับ แล้วก็จะได้ทานยานะครับ สักหน่อยหนึ่งนะ กิน ยาแก้หวัดนะครับผม ดูหนาวเว้ย โอ้ พี่ FC ครับ ตอนนี้ฝนก็ได้ตกลงมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผม อากาศหนาวเย็นมากๆเลยนะครับ จริงๆวันนี้เนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจมานอนในป่านะกะว่าไปหาใบกระเพาะเสร็จก็จะกลับไปนอนที่บ้านนะครับ แต่ว่าฝนตกซะก่อนนะพี่ FC ผมก็เลยต้องแวะมานอนพักที่นี่นะครับ ดีนะผมเนี่ยได้เตรียมกับข้าวนะครับผมเตรียมที่หลับที่นอนมาด้วยนะครับ การเข้าป่าเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในป่านะพี่ FC นะอุปกรณ์ในการเข้าป่าเนี่ยต้องมีให้ครบนะครับผม ช่วงนี้ยิ่งเป็นฝนตกด้วยนะครับ เราควรจะพกไฟแช็กนะครับ อุปกรณ์ในการก่อไฟเนี่ยมากกว่า1อย่างนะครับ PFC นะ ถ้าเป็นไฟแช็กก็เอามาสัก 2-3 อันนะครับกันไว้นะเผื่อมันโดนฝนแล้วมัน ใช้งานไม่ได้นะครับผม นี่คืนนี้บอกเลยนะครับว่าหนาวมากๆเลยนะ นี่ ผมเนี่ยต้องเอาผ้าห่มเนี่ยออกมาห่มนะ PFC นะครับ ไม่งั้นก็คงจะนอนไม่ได้ดีนะที่ไม่มีลมนะถ้ามีลมนี่หนาวกว่านี้แน่นอนนะครับผม โอ้ยเดี๋ยวนอนพักผ่อนดีกว่านะครับเมื่อกี้ก็ เกือบหลับเลยนะครับผมก็ นอนพักผ่อนไปโอ้โหบอกเลยนะครับ ว่าง่วงนอนมากๆเลยนะครับเจออากาศแบบนี้นะแต่ดีนะฝนตกนะผมก็เลยตื่นมาไงมันหนาวทุกคนไม่ใช่เลยหรอก นี่ครับ บรรยากาศบนห้างนะครับผม บรรยากาศดีเหมือนเดิมนะครับผม โอ้อยู่คนเดียวสบายเลยครับ โอ้นี่ต้นไม้ที่ผมเนี่ย ผูกเปเนี่ยมันก็มีน้ำไหลลงมาตามต้นไม้เหมือนกันนะแต่ว่าดีที่ผมมีตัวบล็อกน้ำไว้นะครับน้ำเนี่ยไม่ไหลเข้ามาที่เปผมนะ โอ้ไม่งั้นก็คงจะ ต้องย้ายที่ผูกเปแล้วแหละ PFC นะ มุมนี้ก็ได้นะครับผมมีมุมนี้ก็ได้ คืนนี้น่าจะหลับสบายเลยนะครับ <laughs> อากาศแบบนี้ อ่ะทุกคนครับเดี๋ยวยังไงผมเนี่ยจะ ขอตัวนอนเลยนะครับผมนะนอนฟังเสียงฝนตกนะครับเสียงบรรยากาศตอนกลางคืนไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนครับเมื่อกี้ระหว่างที่ผมเนี่ยได้นอนเล่นนะครับก็เผลอหลับไปนะครับ แล้วทีนี้ผมก็ได้ยินเสียงสัตว์อะไรก็ไม่รู้นะครับร้องเสียงดังมากนะครับแล้วก็เสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับไม่รู้ว่า พอจะมีใครรู้ไหมว่าเป็นเสียงอะไรน่าจะเป็นเสียงสัตว์อะไรสักอย่างนะครับ หากินช่วงเวลากลางคืนนะพี่ FC นะครับนอนในป่าก็เป็นเรื่องปกติแล้วนะครับถ้าเราจะได้ยินเสียงสัตว์ ร้องอะไรแบบนี้นะ มันก็ต้องมีบ้างนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวผมจะปิดไฟนะครับแล้วก็จะ นอนต่อเลยครับพี่ FC นะครับ ฝนก็เริ่มซาลงนิดหน่อยนะครับผม ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าก็แล้วกันนะครับทุกคนครับ อรุณสวัสดิ์นะครับสวัสดียามเช้าครับพี่ FC ตอนนี้สายมากๆนะครับผม ก็น่าจะประมาณ 11 โมงได้แล้วนะครับเมื่อเช้านี้ผมตื่นมารอบหนึ่งนะครับช่วง เช้ามืดนะพี่ FC ซึ่งฝนเนี่ยก็ ยังตกอยู่นะผมก็เลยได้หลับต่อนะครับหลับไปหลับมานะพี่ FC ตื่นมาอีกทีก็นี่แหละนะ10 โมงกว่าเกือบ 11 โมงแล้วนะครับผม ก็ ยังไม่ได้กลับบ้านเลยครับนี่ เมื่อคืนก็หลับสบายนะครับผมยิ่งฝนตกแบบนี้นะตอนเช้านี่แทบจะไม่อยากตื่นนะครับนะ ยิ่งตื่นมาแล้วฝนตกก็พอดีเลยนะครับนะหลับต่อยาวๆนะนี่ ก็เดี๋ยวผมจะเก็บข้าวของแล้ว PFC ครับนะแล้วก็เราจะได้เดินทางกลับบ้านกันสักทีนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ เริ่มหิวอีกแล้วเนี่ยตั้งแต่เมื่อเช้าก็ยังไม่ได้กินข้าวนะครับผม นี่ก็จะเที่ยงอีกวันหนึ่งแล้วนะ PFC โอเคยังไงเดี๋ยวผมเนี่ยจะเก็บข้าวของก่อนนะแล้วก็เราเนี่ยจะลงจากห้างเลยนะครับผม โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ลงมาจากห้างแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ ถ้าพี่ FC ชอบทริปการเดินป่าของผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็รอติดตามชมใน EP ต่อไปนะครับ ผมเนี่ยจะกลับไปต่อเติมที่พักเก่าของผมนะครับให้เสร็จสมบูรณ์เลยนะ PFC ตามคำเรียกร้องของทุกคนเลยนะครับนะโอเคครับก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับลาไปก่อนสวัสดีครับผม